มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้สมัครหลายคนไปสัมภาษณ์งานถูกบอกให้นั่งลง แต่ว่าในห้องไม่มีเก้าอี้ มีเพียงคนเดียวที่แก้ปัญหาฉลาด บอสเองถูกใจได้งานทำเลยค่ะ ข่าวต่างประเทศ ต้องบอกเลยว่าในหลายประเทศนะคะ มีหลายกรณีเลยค่ะที่มีคำถามระหว่างการสัมภาษณ์งาน กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างกว้างขวางในสังคมนั้นๆนะคะ เพราะว่าอันที่จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่ผู้ถูกถามมุ่งเน้นอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ว่าสำคัญที่ว่าผู้ตอบคำถามมองปัญหานั้นอย่างไรมากกว่าค่ะ และใช้ความสามารถในการแก้ปัญหาต่อสถานการณ์นั้นอย่างไร ตรงจุดประสงค์ของผู้ถามหรือไม่ ล่าสุดนะคะมีกรณีการสัมภาษณ์งานรับสมัครพนักงานชาย โดยมีผู้สมัครที่ได้รับการเลือกเข้าไปร่วมสัมภาษณ์ 3 ท่าน ต้องนั่งรออยู่ด้านนอกห้องนะคะ และเข้าไปสัมภาษณ์ทีละคนตามที่ถูกเรียกชื่อ หลังจากผู้สมัครคนแรกเดินเข้ามา ผู้สัมภาษณ์ก็ดูประวัติโดยย่อแล้วพูดขึ้นมาว่านั่งลงแล้วมาคุยกันเถอะ ผู้สมัครตอบรับทันที แต่เมื่อมองลงไปรอบๆห้อง กลับไม่พบว่ามีเก้าอี้สำหรับตัวเขาเลย เขาจึงถามผู้สัมภาษณ์ถึงเก้าอี้ที่เขาสามารถนั่งได้ ก่อนจะได้รับคำถามกลับว่า ถ้าอย่างนั้นคุณจะมานั่งฝั่งนี้กับฉันไหม แต่เมื่อผู้สมัครชายคนดังกล่าวตอบตกลงและทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้อย่างมีความสุข ผู้สัมภาษณ์กลับส่งใบสมัครคืนให้โดยไม่พูดอะไรสักคำ เพียงบอกให้ออกไปรอประกาศผลด้านนอกซะอย่างนั้น เมื่อผู้สมัครคนที่2เข้ามานะคะ ผู้สัมภาษณ์พูดเชิญให้นั่งแบบเดียวกัน แต่ชายหนุ่มคนนี้กวาดสายตามองไปรอบๆแล้วพูดว่าผมยืนได้ไม่เป็นไรครับ ผู้สัมภาษณ์เพียงหัวเราะและบอกให้ออกไปรอประกาศผลข้างนอก จากนั้นคนที่3ซึ่งเป็นผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์จู่ๆเธอก็เดินออกมา เพื่อยกเก้าอี้ที่เธอนั่งรออยู่ข้างนอก และนำมันกลับเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ ผู้สมัครคนที่2อดไม่ได้ที่เอ่ยถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ หญิงสาวจึงตอบกลับไปว่า เขาบอกให้นั่งคุยกันดีๆแต่ว่าในห้องไม่มีเก้าอี้ ฉันถามว่าออกไปเอาเก้าอี้เข้ามาในห้องได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ อย่างไรก็ตาม หลังจากสัมภาษณ์เสร็จสิ้นผลปรากฏว่า หญิงสาวเพียงคนเดียวจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ถูกคัดเลือกให้เข้าทำงานเป็นพนักงานขายตามความฝันของเธอนะคะ ทั้งนี้ชาลีมังเกอร์เคยกล่าวไว้ หากคนเรามีเพียงค้อนในมือเป็นอาวุธ วิธีเดียวที่พวกเขาจะแก้ปัญหาได้ก็คือใช้ค้อนนั้น เชื่อว่าคนที่ใช้ชีวิตตามวิธีคิดแบบเดิมๆจะไม่สามารถพัฒนาได้ มีเพียงการทำลายกำแพงแห่งความคิดเท่านั้นที่เราสามารถเอาชนะขีดจำกัดสูงสุดของชีวิตได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ